โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีนะผู้ชม้
เย ฮู้ฮู้ อะไรวะ
เฮ้ยนะเฮ้ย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 
เฮ้ยนี่บัฟบัฟ เฮ้ยมึงบัฟหนีทำไมวะ
ทุกคนนะครับก็ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยครับผมตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าผมก็ไปดูคำตอบของน้องๆก็แบบว่าทุกคนเก่งมากคือแบบแปลได้สุดยอดตบมือให้ตัวเองหน่อย
ใช่สุดยอดเลย
คือ item อันนี้เนี่ยผมมันมีโอกาสที่จะสะท้อน damage กลับไปใช่ไหมส่วนอันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราดำน้ำแล้วก็พุ่งได้เว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววีจะทำให้ดูอ่ะดูนะ
ใช่ใช่ใช่ ทำให้เด็กดูดิทำให้เด็กดูดิเป็นตัวอย่าง
เราจะไปอยู่ใต้น้ำ โดดลงไปปั๊บกดเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้มันเดิน
แล้วมาเดินจมน้ำไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเดินในน้ำเอออันนี้มันเดินในน้ำนี่หว่ามันทำให้ตัวหนัก
เอาแหวนกูใส่ทำไมเนี่ย สร้อย
โทษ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 
คอนั้นน่ะ
โทษต้องอันนี้สิต้องสีเขียวสิเออ
เออ
แล้วกดยังไงวะพี่อ๋อ spacebar
spacebar เนี่ยมันจะพุ่ง
เออเนี่ยมันจะทำให้เราพุ่งในน้ำได้ฟิว
ใช่ เป็นแบบเป็นบัฟโลมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือปั๊บโลมาเว้ยอันนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงอันนี้ปะวะ
เออ
ไอ้นั่นทำอะไรได้นะพี่ที่มันเป็นของอียิปต์อะ
ทำไมวะ อะไรอียิปต์
ไอช่องแหวนอะช่องแหวนอะ
<laughs> อ๋อช่องแหวน ก็ช่องแหวนก็คืออันนี้นี่แหละพุ่งอ่ะพุ่ง
อ้าวแล้วอันนี้อะไรวะ
เอาแล้วอันไหนอ่ะ
<laughs> อ๋อ อันไหนเป็นอันไหนแล้ววะเนี่ย
อันเนี้ยอันช่องแหวนมันพุ่ง
อันนี้สะท้อน damage อันนี้สะท้อน damage อันนี้เดินใต้น้ำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ส่วนอันเนี้ยอันแหวนนะอันแหวนนะทุกคนอันแหวนเนี้ยสามารถทำให้เราพุ่งได้ในน้ำได้
ใช่อันเมื่อกี้แหละ นี่
สับสนโทษที
เอ้ยพี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งไว้พี่ได้ดาบใหม่มานะเว็บ
เสกอีกแล้ว
ไม่ได้ซิกเป็นของที่เราหาได้อะ
เสกมาอีกแล
พี่มีอะไรจะให้เอานี่ไป
้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดาบกระบองเพชร
โดนมันพังจังวะ
ลองเอา
ทุกคนจำได้ไหมว่า part ที่แล้วเนี่ยที่พี่เวฟบอกว่า เราเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ part ที่แล้วอ่ะ
ไปหาปะการังใช่ปะ
ใช่ซึ่งพี่เฟรมเขาไปได้
ใช่
pickaxe อันนี้มาไปทุกคน
ใช่ใช่
มึงมาจากไหนอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
กูไปดำเจอเรือแล้วมันอยู่ในเรือ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
มีพิรุธไปเรื่อยเลยเชียว
เอ้ยผมไม่ใช่คนแบบนั้น
<laughs> โอเคช่างมันแล้วกันอันนี้เราก็ไม่น่าจะได้จำเป็นแล้วทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว
โอเคถามว่าใน part นี้เราจะทำอะไรนะครับผมทุกคนอาจจะสังเกต item ในตัวแล้ว
ลองเอานี่ก่อน ลองเอากระบองเพชรไปตีวัวดิ
คือมันจะมีอันนี้อยู่พี่ เห็นปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้เนี่ยมันจะได้จากปีศาจที่เป็นก้อนเพชรสีม่วงอ่ะทุกคนจำได้ไหม้
โอ
คือมันจะได้อีกตัวนั้นไว้ซึ่งตอนนี้เราได้ครบแล้วเดี๋ยวจะ craft item ไปดู
เค ทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้วะ
นี่มันทำอันนี้ได้ทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวดูดิรอดู
มันต้องเซอร์ไพรส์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 
เดี๋ยว จัดการโจทย์ก่อน
เอ้ยต้องแบบ
ดับ
มันต้องแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์หน่อย
จัดการโจทย์ด้วยดาบใหม่
ต้องเซอร์ไพรส์หน่อย
อ๋อ
นี่เรามาครับ แบมเรียบร้อยอะเรา craft มาแล้วเฟม
ลอยไปฮะ
ดู
ไหน
นี่
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เตื น
ขอนเหรอ เค
ค้อนนะมันสามารถค้าเป็นค้อนได้แต่ว่าเจ้าค้อนนี้ไม่ได้เอามีไว้ตี
ทำไมวะมันทำอะไรได้
มันสามารถขุดได้9บล็อก
โอ้เหมือนค้อนอันนั้นที่เราแบบค้อนหมดอะนะ
ใช่มันเหมือนค้อนนั้นเลยเว้ยพี่แต่ว่าอันนั้นมันโกงไปเราเบื่อแล้วไงอันนั้นอ่ะ
เค ของโคตรดี โอ้เอ้ยเดี๋ยวพี่มีอะไรจะให้
แล้วก็ตอนนี้นะผมทุกคนจะสงสัยว่า
ไหน
ปีก Nether เนี่ยไม่ใช่ปีก phantom เนี่ยเรามาทำไมทุกคนสังเกตนะเนื้อ
ใช่ <laughs>
เยื่อเหรอเยื่อ
เนื้อเยื่อแฟนทอม
phantom
ใช่
สามารถไป craft เป็นอันนี้ได้
ใช่ครับเป็นไม้กวาดพิเศษ
ใช่มันสามารถไป craft เป็นไม้กวาดพิเศษได้ทุกคนซึ่งตอนนี้
แต่มันต้องใช้น้ำตาแก๊ส
เราไม่มีน้ำตาแก๊สอ่ะเฮ้ย
ใช่ เอ้ยได้
น้ำตาแก๊สกูรู้อยู่ไหนกูรู้อยู่ไหนอยู่ในนรกอยู่ในนรกชัวร์
เอา มึงไปทำไหน ก็ใช่ไง
มันต้องมี
เดี๋ยวเวฟจะเพิ่ง
มันต้องมี อะ
เอาอันนี้ก่อนนี่
ไร เอาอะไร
พี่ละของจะให้เดี๋ยวเอาไปครับเอาไปครับ
เอ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้ว
เอาไปครับดีเอาที่ไป
อะไร ครับอะไร
เออ
เฮ้ยเนี่ย
โอเคเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูคราฟมาจากไหนอันนี้คราฟยากปะเนี่ย
อันนี้ครับจากหินแล้วก็ไอทราย
ANV อ๋ออ๋อ คราฟโง่ๆเลยอ๋อคราฟอันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำเป็นสีแดงแบบนี้
อ๋อ คือแบบไปฟิวชั่นกับไอเหรียญที่ได้จากไอตั่วหมุนๆใช่ไหม
ใช มันจะได้ดาบที่ดีขึ้น เอ้ยแต่กูอยากให้ลองดาบไปนี่ก่อนอะดาบกระบองเพชร
ว้าว ดาบกระบองเพชรทำไมอ่ะ
เอาไปฟันวัวดู <laughs> จะฟันกูทำไม
ไหนไม่เป็นไรเลย
เอาไปฟันวัวดู
ไหนปึ๊บ เดี๋ยวทำไมกูเจ็บวะ เดี๋ยวทำไมกูเจ็บวะ
<laughs> ดาบสะท้อนความสามารถ <laughs>
โธ่ ดาบเนี่ย
โอ้ยลอยโอ้ยโอ้ยหมุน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 เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอ
โอเคช่างมันทุกคนกูจะไปเอาน้ำตาแก๊สเว้ยคือน้ำตาแก๊สเนี่ยเราสามารถหาเขาได้ที่ในนรกเราโอ้ยกู
โอเค กูไปด้วย เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน
อ๋อ
โอเคไปช่างมันเถอะ
ทุกคนได้แหละพี่จำได้ปะว่า part ก่อนเราเคยฆ่าแก๊สไป
จำได้แล้วมันทำไมอ่ะ
คือผมว่ามันจะต้องมีเศษที่ drop เว้ย
โอ้เศษที่ drop ขึ้นเดือ
ใช่คือผมคิดว่ามันจะต้องมีเศษแก๊สที่
โอ้ย
drop ใน part ที่แล้วเว้ยทุกคน
ใช่
ว่าชัวร์แน่ๆมันอาจจะมีแบบเศษของแก๊สที่
ต้องไปหาต้องไปหา
drop แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ของแก๊สมาจะเดี๋ยว
ไม่โอ
โอ๊ย้
ค้าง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 
ไม่มึงอย่ามายุ่งกับกู
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้เจอไอตัวอะไรนะพี่ไอตัวไอยุง
อ๋อนึกว่าเจอตัวแบบที่มันดึงหัวขึ้นไป
ยุง คือแบบยุง ว่ะมีตัวที่ดึงหัวขึ้นไป
ใช่น่ากลัวตัวเนี้ย
ลืม ไอตัวนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะผมหวังว่าเราจะมีน้ำตาแก๊สนะทุกคนเพราะตอนนี้เราต้องการน้ำตาแก๊สมากอันนี้มันพังง่ายกว่า
ใช่ แก๊สมันจะเกิดอยู่ที่ไหนนะ
ในนรกไง
เอาไม่นรกไปอมหน่อย
พื้นที่โลกมันก็เกิดนะพี่พื้นที่โลก้
โอ เกิดไปเรื่อยเลยเชียร์อะไรเงี้ย
ใช่คือแบบแก๊สเกิดไปเรื่อยเลยพื้นที่โลกก็เกิด
อ๋อ เย่ยอด
ตรงนี้ผมว่ามันก็น่าจะเกิดแต่กูกลัวไอ้หมาป่าไอ้กระดูกมันเกิดอีกจังวะมึงจะเกิดอะไรอะไรอะไรกูมีดาบใหม่ครับกูมีดาบใหม่ครับ
<laughs> ดี ได้
โอ๊ย
ฟันทีลอย
โอ๊ยไม่ ไม่ไม่โอ๊ย
เฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ดโอเค
โอแม่เจ้า
โอ้ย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  โอ้ ตกใจหมดมึงดูดกู
อะไร
มึงดูดพี่
พี่เฟรมผมจะวิ่งกันนะไป
อะไรวะ
แบบมันต้องมีแก๊สมันต้องมีแก๊ส drop สักอันแหละ
ไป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  go go go
บริเวณนี้มันต้องมีโอ้ยมันต้องมีเฮ้ยพี่เฟรมมันมีตัวเกิดโอ้ยอุ้ยเฮียนี่ไม่กูไม่ได้
จริงเหรอ ตัวอะไรเกิดโอ้โหหมาเพียบเลย
กูไม่ได้ละกูหมาเหรอหมา
หมาดำก็มี
กากพี่หมากากหมากากเราฟันทีเดียวตายเราฟันหมาทีเดียวตาย
เอาเหรอ เออว่ะใช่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 แต่มันกัดรัวมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมาเราฟันมันทีเดียวตายพี่ไม่ต้องไป
โอ้ยกัด
นี่แหละ
มันกัดโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตาย
เนี่ยหมาไม่เก่งหมาไม่เก่ง
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หมากากหมากาก noob noob man
เฮ้ยแต่มันมีหมา ดำนะหมา
noob man noob man
ดำมันโหดมากเขาบอก
noob man noob man noob noob man หมาดำมันน่าจะ
<laughs> หมาลอย
drop กระดูกดำพี่ต้องเอาต้องเอา
เฮ้ยต้องเอาโก
ต้องเอา ผมเดานะผมเดาผมเดาผมเดา ไหนวะเนี่ยมันคือเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงน้ำตาแก๊สอ่ะ
นี่มาดำมาดำ ไม่อยากได้
ข้าได้น้ำตาแก๊สมาแล้ว ตอนนี้ข้ามีน้ำตาแก๊สแล้วคุณเฟรม
มาดำมันดับทัน เดี๋ยวอยากได้บ้างเอาตกใจหมดโอ้โห
ผมจำได้ว่า part ที่แล้วผมฆ่าไป2ตัวไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> ตกใจมึง เออไม่รู้
ไปไหนอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหน
นี่ใช้ที่ขุดความพังมันไม่เห็นขึ้นบอกเลยว่าทุกคน
น่าจะเยอะกด R F3 แล้วก็ H ดู
พี่เฟรมมาดูตัวนี้พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมมาดูตัวนี้พี่มาดูดิ
ไปดูไปดูไหน
แน่ไอตัวนี้มีของให้แลก
เอ้
มันมี
ยตัวอะไร
ไอเตี้ยด้วยไอเตี้ยเนี่ยของให้แลกค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะทุกคนคือแบบโอ้โหคือแบบของให้แลกก็ถือว่าแจ่มเนี่ยแต่ว่า
เฮ้ยไอเตี้ยโอ้ไอเตี้ยนรก ใช่ เฮ้ย
ดูดิ
เราดู
เท่าไหร่วันเนี้ย
เป็นไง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 
ไม่แน่ใจโอเคช่างมันไปเฮ้ยเดี๋ยว
ดูดิ โอ้
สามารถขุดได้วะ
เฮ้ย นี่ไงเอาแครอทมาแลกได้
ว้าว เลเวล
ทำไมวะ
ว้าว ว้าวเลเวล
ฮะ
ว้าวโอ้ย
กูไปเอาเลเวลมาจากไหน
นี่ไงทุบควอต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 
อ๋อ คอร์สโอ้ตกใจหมดนึกว่าเสกเลเวล
ว้าวเลเวล อัปเกรดกูอัปเกรดดาบเลยเผื่อในอนาคตจะต้องใช้แน่ๆแหละ
โอ้ เฮ้ยดูดิ
ว้าวเลเวล
ได้ของดี
พี่เดี๋ยวพี่นี่เสียงแก๊ส
ฮะ เออได้ยินอยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละเนี่ยบนหัวเราเลยบนหัวเราเลย
ผมได้ยินเสียงแก๊ส ใช่พี่น่าจะทางนี้พี่ตามมา
ไหนไหนเบอร์มึงอยู่ไหน
เนี่ยทางนี้พี่ตามมาเร็ว
เว็บอยู่ไหน
ผมจะพาพี่ไปหาแก๊สแล้วต้องการแก๊สแค่ตัวเดียวเท่านั้น
ไอเว็บมันอยู่ไหนวะ
Let's go พี่
ไหนอ่ะมึงอยู่ไหน
กูมาโผล่แล้วแล้วเข้า
เอาแล้วมึงอยู่ไหนมึงโผล่ไหนวะเนี่ย
มานี่สิเราไม่ตามกูมาล่ะโธ
ไม่รู้เอาเลยนะอ๋อ
่ เนี่ย รูเบลเลอร์โธ
หลอน่หลอนหลอน
รูบล็อกเดียวกูจะไม่ว่าเลยเนี่ยรูเบลเลอร์ทิ้งไป
เอออย่าทิ้งดิของดีบล็อกอะ
ไหนดูซิแก๊ส แก๊สแก๊สที่ไหนครับแก๊สแก๊ส
แก๊สอยู่ไหนอะเราไม่ได้เอาธนูมานะเว็บ
แก๊ส นี่เมื่อกี้เอ้ยเราตีสวนกลับดิ
โอเค
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแก๊สอะพี่
แต่มันหายไปละ
เดี๋ยวกูต้อง <laughs> เราต้องค่อยๆกระเติบไปนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเลย
โอ้ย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  โอ้ยนกกัดนกกัด
เอ้ยไอตัวนี้ระวังมันจะทำให้เราตกไป
เฮ้ยพี่ตีไม่ได้
อะไรเนี่ยก็ตีไม่ได้
พี่ตีมันไม่ได้
ทำไมจะตีไม่ได้
โอ้ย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  โอ้ย
แหลกตายแล้วมึงระวังนะ
โอ้โห แหลกว่ะ
ไปตาม
เซิร์ฟแหลกเลยทุกคนเซิร์ฟแหลกอะแตกขึ้นมาอีก
มาเอ้ยอย่าโทษเซิร์ฟดิอย่าโทษเซิร์ฟดิเซิร์ฟก็เป็นอย่างนี้แหละ
เม โนโด นี่ผม warp ตายหลายรอบแล้วเนี่ยรู้เปล่า
ไปเฮ้ยไบโอมบริเวณนี้ก็น่าจะมีเกิดไอ้ปราสาทอยู่นะ
ไหน โอ้
นั่นไงแก๊สอยู่ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยข้าบ้านเหรอ ข้าบ้านเหรอ
แก๊สอยู่ฝั่งตรงข้ามมาแล้วแก๊สเอาไอ้แท่น
โอ้แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
warp ไปใกล้มือก่อน มาแล้วแก๊สมันยิงมาแล้วบอกผมด้วยนะพี่ถ้าเกิดว่าผมล่วงลงไปผมจะ
โอ้โห มัน
warp ไปบ้านนะ
ได้
คือย้ำนะว่าผมจะ warp กลับบ้านทันที
แล้วจะดีพี่
ใช่ไงพี่ก็เดินกลับเอาเลย
มันยังไม่เห็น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 
มันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็น
ได้อยู่เฮ้ยมันเกือบเห็นละมันเกือบเห็นละ
ช่วย มาเลยแก๊ สกูอยู่นี่
เข้าบ้านเลย
ไอ้แก๊สอ้าว
เอา
แก๊สไปแล้ว
เอา
แก๊ส
เฮ้ยนี่ข้างหลัง
โอ้ยเดี๋ยวยิงจ้าอย่างนี้ดิไม่อย่ายิงโอ้ยยิงอัด
ยิงบ้านเลย มันยิงจอเดี๋ยวพี่เอง
พี่
ทำไม
อย่าพี่ เดี๋ยวมันจะตกลงลาวา
โอ้
โอ้ไม่รู้เรื่องไงเดี๋ยวดูดิ
เออว่ะ ไม่รู้
โอ้มันไปเร็วนะเห็นไหมนะไปไล่มันเฮ้ยมีแก๊สตรงนู้นมีแก๊สตรงนู้น
ไม่ได้ไล่มัน ไหนกลับไปอีก <laughs> กลับไปอีกเลยเนี่ย
แก๊สมึงมาดิแก๊ส
ยิงมา
เดี๋ยว เราต้องใช้ step พี่เราต้องใช้ step
เออจัดไป โอ้เพียบเลยว่ะเพียบเลยว่ะยิงพี่
เฮ้ยตีกลับ
เฮ้ยตีกลับตีกลับตีกลับ
เร็ว ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ฆ่ามัน ไอ้ตัวเนี้ย
พี่ยิงรัวๆเลยพี่เอ้ย
โอ้ยพลิกกินยาอย่ามาทำกู
เอ้ย ไม่เห็นโดนเลยวะ
พี่เอาให้โดนพี่เฟรม
เฮ้ยปึ๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเต็ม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 โดนเลยโดนเลย
ตีรัวๆเลยต่อยรัวๆใช้หมัดดิ
โอ้ยฉันต่อยรัวๆต่อยรัว
ต่อยรัวๆใช้หมัดอย่าไปใช้ดาบ
เอ้ยเฮ้ยเข้าใจเข้าใจเฮ้ยจะปะเฮ้ย
ตีไป โดนแล้วบอกด้วยนะโดนแล้วบอกด้วย
ไม่น่าโดนมันเนี่ย
โดนเอาให้มันโดนเนี่ยเอาให้มันโดนเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะเว้ย
ได้ โอ้ยมันยิงสองตัว
มาเน่
เดี๋ยวกูจะตาย
ผมต้องเคลียร์หมาก่อนทุกคนเพราะหมาสองตัวนี้ค่อนข้างที่เป็นอุปสรรค
โอ้ยแหลกโอ้แหลกโอ้โด
ค่อนข้างที่เป็นอุปสรรคโอ้ย
แหลกแหลก แหลกเลย
มาแล้วอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยมันยิงไปทางเวฟแล้วมันยิงไปทางเวฟแล้ว
แจ๊ดมึงอย่าเพิ่งไป
เอาตัวขวาเอาตัวขวาก่อนตัวขวาก่อน
มึงกลับมาก่อนมึง โอ้ยไม่โดนวะ
เออมันไม่โดนได้ง่ายหรอกมันโหด
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยขุดนี่ก็เต็มหน้ากูเลยไอตัวโอ้ย ไม่
เออจะไปแลตายไงฮะ
พี่ ขอกลับบ้านไปพักก่อนแป๊บนึง
ทำไม
ผมเดี๋ยว
ไม่
warp กลับไปเดี๋ยว warp กลับไปมีธนูปะวะมีเศษ
ได้อ๋อ เอ้ยมีอยู่พี่เก็บไว้ในนั้นอยู่พี่เก็บไว้ในนั้นอยู่
ธนูมีอะไรปะวะ เดี๋ยว
ในกล่องในกล่อง
มาผมเอาธนูอยู่เอาธนูแล้ว
ได้ถือว่าดี
มา
ถือว่าเจียม
กลับไปเดี๋ยวรอประมาณ14วิพี่ผมจะสามารถ warp กลับไปได้
ได้เลย 14วิ 14วิพี่รออยู่
รอก่อน โอ้โเฮ้ยเดี๋ยว
แต่แก๊สมันหายไปแล้วนะ
ว่ากูต้องเอาแอปเปิลกูไปด้วยทุกคนเพื่อความเอ้ยแอปเปิลเอาไปกูกินไม่ได้อยู่ดีนะว่าเลเวลไปถึงโอเคช่างมันไม่เป็นไร
หมาดำ
เร็วจะ warp กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่มีสักตัวเลย
อ้าวไปไหนแล้ว
เออได้เลยดิ มันหายไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าพี่ละสายตาจากพวกมัน
พี่ไม่ได้ละสายตาแต่พี่เดินลงมาเฉย
โอ้โหจบแล้วหายหมดเลย
<laughs> เออจิบหายแล้ว
แก๊สกูหายหมดเลย
เอ้ยอะไรครับ
โอ้โห ไม่มองมันไหวแล้ว
มันหายไปต่อหน้าต่อตา
ใช่เฮ้ยเจอปราสาท
ไหน
ว่ะ
เค
นี่
เจอดีจังวะเจอได้เจอดี
พี่เจอปราสาทว่ะ
เจ๋ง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 
เฮ้ยมาเยี่ยวเสียงมา
อะไรวะ
กูเจอละกูเจอมึงละมานี่
ไหนโอ้โหดืด ความหนืดนี้
มึงมานี่ Feel the sun
ยิงบ้านเหรอ เออ ได้เปล่า
ดับแล้ว
สวยสวย ลงลาวา โอ้โด ขายฝันนะเราเนี่ยขายฝัน
มันดอกเป็นดินปืนอ่ะ
โอ้ยกูดืดตั้งนานเดี๋ยวโดจบแล้ว
มีปราสาทอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ไหนไปลุยลุยลุย
นู่นแต่ว่าอย่าเพิ่งไปพี่
น้องเขาบอกว่ามันจะได้ของดีมากเลยปราสาท
ใช่เหรอ
ใช่พี่ไปอ่านคอมเมนต์มา
งั้นพี่รอผมอยู่นี่แป๊บนึงนะผมไปเอาอาหารนะ
ไปไหน ได้มึงฟ้ากลับอีกแล้วเหรอ
เดียวเดี๋ยวมา
นี่เอาอาหารกับพี่ได้ นี่
เฮ้ยอยากไปเอาอาหารนะแป๊บเดียว โอ้
กูเยินขนมปังไอ้50อ่ะ
มาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันดีว่ะดูดิพี่กูไม่น่าตายเลยโอ้โหเสียดาย
อะไรตายเลย
ไอ้วับกลับบ้านไง แล้วมันหายโอ้โหจะร้องไห้
วับกลับบ้านไปทุกคน
ใช่เราเดินเราเป็นทหารราบ
สายได้ของดีเก็บมาโอเค
มันมีแบบโยนให้ยืมใช้ป่าวะ
ยืมใช้อะไรครับยืมใช้คืออะไรครับ
ยืมใช้
ยืมแบม
เออสุดยอด
ได้แล้ว
ไม่
อะไรไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดเด็กกำลังรับกันไปมาแล้วมาแล้ว
โอเค
อย่า
ค้าง
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดนี่เซิร์ฟไปหมดเลย เฮ้ยไอ้หูสุดยอด เค มันไปแล้วทุกคน ไปรอด้วย รอด้วย
ก่อนนะข้าคือแม่มดน้อยโดเรมี่
ไป ดูดิมันไม่รอพี่ ไม่รอพี่ด้วย กูเป็นทหารราบเลยเนี่ย
ไม่นี่ไงผมใจนี่ไงจะหาแก๊สให้
บินหาแก๊สต้องอย่างนี้ดิวะ
อันนี้มันคือไม้กวาดพิเศษเลย
สุดยอดว่ะ
จะบินหาแก๊สให้เลยด้วย
ดี
ไม่ได้แก๊สนะเนี่ยเดี๋ยวเราบินหาก่อน
ขุดเวลรอขุดเวลรอ หัวเราะอะไรของมึงเนี่ย
ครับนะครับอิจฉาแล้วครับอิจฉาแล้วครับอิจฉาแล้วครับไม่อิจฉา
รีบหารีบหารีบหาแล้วรีบหาอยากได้บ้าง
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยดีดีดี
เจอแล้วแบม
บินไปฟันบินไปฟัน
เฮ้ยตบแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวย
เดี๋ยว drop แล้ว drop แล้ว
สวยสวย
drop แล้วตืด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 เฮ้ยกำลังกลับไป
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
ข้าแล้วกลับไปไม่แล้วมันจะเก็บไม้กวาดยังไงวะ
เก็บไว้กวาดคือ
คือเอาไม้กวาดมาเก็บอ่ะ
น่าจะทุบเอาเปล่า
เฮ้ย <laughs> กูไม่กล้ากูไม่กล้ากูไม่กล้า ถ้าเกิดว่ามันเก็บไม่ได้
กล้าหน่อยกล้าหน่อย
ถ้าเกิดว่ามันเก็บไม่ได้อะพี่
เก็บได้เก็บได้เชื่อสิเก็บได้
มาแล้วข้างหลัง
ไหน สุดยอด
แล้วแล้วแล้วเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
เย้
ไม่ขโมย
อันนี้โอ้ย ฟาดมัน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 
มึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วนะ
ลอยโคตรสูงอ่ะเดาะมันเดาะมันเดาะมัน
ไปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องเลย
ลอยอย่างสูง
ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วกูจะตายเพราะแม่งอยู่แล้วเนี่ย
ตายละโอเคเฮ้ยเอาดิไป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 
เอามา
ไปคุณวาร์ปได้ไม่ใช่หรอก
วาร์ปกับบ้านโอ้ยขา
ยอดยอด
เวลาวาร์ปแต่ละครั้งมันต้องโหลดโร
ใช่หมดมันเยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่เฟรม
ว่าไงวะ
มึงเอาไปคาบขนมปังอาหารสิแตกหยาแล้วมึงจะเอาฟางอะไรใส่ ไอ้มึงโอ้ความคิด
ก็หิวกูหิว ไม่กูมีเยอะอยู่ในกล่องเพียบเลย
ลองเก็บดิลองเก็บดิลองเก็บไว้กวาดดิเก็บได้ปะ
เก็บได้ปะ
ไม่พี่ลองเก็บดิพี่ลองเก็บ
กูเก็บกูก็ต้องเดินดิเว็บ
ไม่ลองเก็บไปเก็บโอ้ยค้างรอสักครู่ทุกคน
เก็บยังไงวะ แล้วมันเก็บยังไง
ได้ไหมต่อยได้ไหม
ไม่ได้
ต่อย ใช่เอาดิ
ไม่ได้แล้ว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 โอเค ใช้ขวานตี
เอาขวานเหรอ
กดชิปแล้วตีทีนึงก็ได้น่าจะได้อยู่มั้ง
อ๋อ เดี๋ยวกดชิปต่อย กดชิปต่อยไม่ได้
เอาขวานตีขวานตีดู
โอ้ใช้ดาบตีได้
ใช้ดาบใช้ขวานตีอะไรยิงกู
โอเค พี่เฟรมมาแล้วเราจะไปสำรวจนรกกัน
ไป
ตื่น
ไม่แล้วปราสาทอยู่ไหนพี่ไม่เห็นเลย
มาดิตามมาดิตามมา
โอเคตามอยู่ตาม แหลกแหลกแหลก
อยู่นี่
แหลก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 
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ปราสาทนี่
เด้เจอปราสาทแล้วเว้ย เฮ้ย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 
ไป
มึงเฮ้ยขอไม่ดีมันไม่หายวะ
ตกใจตกใจตกใจ ไหนว่าปราสาทไม่
มีแค่นี้เหรอ
ไม่มีรูมีอะไรเฮ้ยตัวนี้เราต้องการมีเฟรม
เอาอะไรเบสเหรอเอาไปทำอะไร
เบสเราต้องการโอ้ยเดี๋ยวไม่เบส
ขาบ้านขาบ้านขาบ้าน
เบสไฟมันแรงมากเลยว่ะ
เราไม่มีกันไฟ ระวังอะไรวะ
ผมว่าเรากลับไปตรงบ้านกันไหมพี่
เรากลับไปก่อน
ผมว่าเราไปหาดาบที่แรงๆกว่านี้ดีกว่าไหม
ไอ้ดาบนี้นี่สุดยอดแล้วนะพี่ว่า
ไม่ดาบอันนี้มัน damage แค่6เองอ่ะ
เฮ้ยเราต้อง enchant
เอออยากจะได้แบบว่าโอ้ยเอองั้นกูกลับคนเดียวก็ได้ไปก่อนลาก่อนละ
เอามึงจะให้กูกลับยังไงล่ะกูไปไม่ได้
เอาก็โดดฆ่าตัวตายไง
มึงก็บ้าแล้ว
ฆ่าตัวตายก็ warp กลับไปเหมือนกันบ้าอะไรพูดจริงๆฆ่าตัวตายเลย
เอาจริง เออมานี่มานี่เดมานี่เดมานี่เด
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย อะไรเฮ้ยหลบจุกกูจุกกูจุกอะไรครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อได้ของพิเศษ มานี่ดิมาเอาของจากพี่
อะไรครับคุณผู้ชม This is จุก Master อะไรนะพี่
เย่ มาเอาของจากพี่
มึงก็บินกลับดีมีอันนี้เร็วว่ะ
เออเนี่ยมึงก็จะให้กูรีบกลับต่อไปกูสัตว์เจอปราสาทกูอยากได้กล่อง
เออมันไม่มีอะไรกูจะตายแล้วเนี่ยเจอปราสาทที่อะไร กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
อยากได้กล่อง
มาเร็วจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ไปไปไปเดี๋ยวไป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 
เอากลับแล้วนะกลับแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่พากลับนะไม่พากลับนะอีกคนหนึ่งโดนไฟลวกจะตายแล้วอีกคนหนึ่งแม่งอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
โอ้ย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  เกือบตาย
เออเอาอยู่ต่อไป
ไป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 ไหนไหนไหน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูจะตายแล้ว
เรียกกูบินรอแล้วเนี่ย
กูจะตายแล้ว กูกลับแล้ว
ไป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 เดี๋ยวรออยู่รออยู่
กลับ เอาละ อยู่ละ กูลำบากเหลือเกินทุกคนโคตรภาระเลยอะไรวะเนี่ยฮะไอเทมหาให้ไม่เข้าไปทำหาย
กูผิดอะไรวะเนี่ย
กูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยกูหมดคำจะพูด เนี่ยตามในกับบ้านเนี่ยเฮ้ยกูมาถูกทางเอ้ยมาถูก
ทางไหนครับเอาดีๆครับเอาดีๆครับ
เนี่ยตาม บินให้มันเร็วๆนี่ เร็วๆนี่
ก็มันได้แค่ดี ไอ้ทางนี้จำได้จำได้จำได้ทางนี้แหละ
บินช้าว่าบินให้มันเร็วๆไม่บินเร็วๆเอ้ยอย่าโด
เร็วเร็วเร็วอยู่
นลาวาเลย เป็นไฟลุกเลยไม่รู้
ไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้ไหมเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ทางไหนวะ
เอาชิบหายแล้ว
ทางไหนจำไม่ได้
ในทางเนี้ยอ้าว
ยิบหายแล้ว ไม่จำได้ว่ามีแบบทางลาวาลงมาเนี่ยแหละข้างล่างปะวะ
อ้าว
ข้างล่างข้างล่างใต้ลาวาปะวะใช่ไหมใช่ไหมใต้ลาวาใช่ไหมทุกคน
อ้าวชิบหายละแล้วกูมาไหนเนี่ย
ใต้ลาวาใต้เอาชิบหายแล้ว
เราต้องเดินว่ะเราต้องเดินพี่ว่าเราต้องเดินว่ะเราถึงจะจำได้
ใช่ไหม โอ้เอ้ยเจอแล้ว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 
ไหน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 
ไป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 
โอเค โอ้ยจะรู้
เขารู้เขารู้โอ้ยโอ้
โอ้ยไม่แม่นรู้เลยวะ
ยชนชนชน เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคทุกคนเดี๋ยวเวฟพาพี่เฟรมไปส่งบ้านก่อนแล้วกันนะไอ้แน่ตัวไอ้ตัวนั้นมันรอเขมือบหัวเราแต่ไม่ได้แดกกูหรอกไปดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ กินก่อนกินก่อนกินก่อน
เราจะกลับบ้านกัน
เจ้ยมันดึงมันดึง
ทุกคนตอนนี้ผมมาแวะอยู่ตรงทางเข้าบ้านเห็นไหมทางเข้าบ้านเราอยู่ตรงนั้นเว้ยคือพี่เฟรมบอกว่า
ใช่ แล้วละ
อันเนี้ยมันสามารถไป
<laughs>
craft เป็นดาบ damage
ใช่ เอาไปเอาไปเยอะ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 อันเนี้ยเนี่ย
9 ได้เว้ยบล็อก หูดเหรอหูดอ๋ออันเนี้ยนะ
ใช่
craft ยังไงอะ
ก็
เว้ย craft ได้เลย
ดู ก็
ไม่มี
มันม
คนละบล็อกเปล่า
ีพี่จำได้
คนละบล็อกหรือเปล่าพี่ ฮัลโหลใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเออว่ะบล็อกไม้บล็อกไม้บล็อกไม้โทษโทษโทษ
อ๋อต้องทุบต้นไม้ใช่ไหม
ได้บล็อกไม้เออบล็อกไม้อันเนี้ยอันเนี้ยอันนึง
เอาไม้มาเลยใช่ไหม
ใช่เอาไม้อันนึง นี่
โอเค ไหนดูดิ
เออลองดูลองดู
ท่ อนไม้สีเลือดโอเคเดี๋ยวดูสิท่อนได้
ใช่
damage 8
อ๋อเออระเบิด8เนี่ยดีกว่าไม่มี
เนี่ยพูดเวอร์ไป damage 9บ้า อ๋อ damage 8เราต้องใช้เห็ดด้วยโอเค
ใช่ ใช่
มางั้นเราไปเผื่อเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเผื่อมันเอาไปแบบมันแล้วมันพังง่ายไง
โอ้ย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  มันพังง่ายเหรอ
ไม่รู้เดาเผื่อ เราจะเอานี้ไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนะไป craft เป็นดาบ damage 8เนาะอย่างน้อย damage ดาบของเราเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้วชิบหายแล้ว
ก็จะได้แรงขึ้นเล็กน้อย เดี๋ยวจะพาพี่ไป
สลามมันตีแรงมากเลยว่ะ
สลามอยู่แล้วพี่อยู่แล้วไป
สลามไฟอ่ะโหคนแย่
กูกลับบ้านแล้วพี่กูกลับบ้านแล้ว
ไปละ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 
เอ้ยอะไรมึงเนี่ย
ตามด้วยกูตามด้วยกูไปแล้ว
อะไร อะไร ลงไปแล้วอ่ะมันลงไปแล้วไปแล้ว
ลาก่อน
รีบหนีแล้ว
ลาก่อน
เราจะกลับบ้านแล้วเราไม่อยู่ที่นี่แล้วมันอันตรายเกินไป
ไป เบื่อที่นี่แล้วเนี่ย
ที่นี่มันน่าเกลียดนะ item มันไหนวะที่มันเข้าตัวแล้วมันสามารถเดินรัวๆได้เลยอ่ะ
เข้าตัวเดินรัวคืออะไรวะ
มันสามารถเดินขึ้นมาเดินรัวๆได้กูก็ลืมเอาออกไปทำไมวะโอเคช่างมันเรากลับไปตรงบ้านเดี๋ยวก็ได้ทุกคนเราจะไปผจญภัยในทะเลทรายเพื่อล่า monster ในทะเลทรายกันเว้ย
เจอหมอยมาเพียบเลยแหละ ใช่ ฟาโลใช่ปะ
ใช่เราจะไปล่าฟาโลกัน
ใช่ เราได้ดาบดีๆไปแล้ว
พุ่งเลยเอามันไม่พุ่งวะ
เอาเนี่ยอะไรบางทีมันแล้วแต่อารมณ์
ไอ้เธอหรือว่ามันมี cooldown
มันแล้วแต่อารมณ์
อ้ามากดูครับดิ
มึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิกูได้อะไรมาไม่รู้เอาไป
แบม เรียบร้อย damage 9เอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
คือเอ้ยคืออะไรอ่ะ
ใส่ไหม
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ A C I D
มันคือไอตัวนำไอเนี่ยนะไอตัวที่มันดูดเราขึ้นไปบนน่ะแล้วพี่ฆ่ามันได้
อ๋อมันอ๋ออันนี้มันสามารถไป craft หมวกกันมันกัดได้พี่
เย้ยซับบวกกันไปกัด
เออใช่ใช่อุ้บ้านกูแคบแคบเนาะ
สุดยอดว่ะ
<laughs> บ้านกูทำไมมันแคบแคบแคบลงทุกวัน
ดูด้วยเรามีกล่องอ่ะประมาณแบบ4กล่องใหญ่อ่ะมันเต็มแล้วอ่ะ
คอ มันเต็มได้ไงวะมันแคบแคบนะบ้านกูเนี่ย
กูจะขยายกล่องเล็กไป1 กล่อง
โอเคตอนนี้เราได้ดาบมาแล้วเนี่ยผมซึ่งเป็น damage 8เดี๋ยวเราลอง test กับวัวด้วยว่ากู test กับไอ้นี่แหละ
ดีป่ะดีป่ะ
กู test กับเชือกฟรีกัน
เอาเชือกฟรีเชือกฟรี
มันดูไงอ่ะมันไม่มีเห็นมีความพังบอกแหละ
กด F3H
F F3H เหรอ
ใช่ F3 แช่แล้วก็
F3H
H
ไม่เห็นมีเลย
ฮะโยนมาดิ
ไหนไม่เห็นมีเลย
โยนมาดิโยนมาดิ เอาดี
แล้วเนี่ย F3H
ใช่
ไม่เห็นมีเลย
มันเขียนว่าแสดงปะ
ไม่มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
F3H
F3H กดแล้วโอเคช่างมันแล้วกันพี่
ก็แสดง
ตีเจ็บปะ
โอเค เจ็บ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 ได้โยนมาดิ
อะไรเอามึงไม่ครับอ่ะ <laughs> มึงก็มาได้กับกูอ่ะ
กูกลัวกูพลาด
อะไรพลาดอะไร
อ๋อนี่ไงความทนทาน131
อ๋อ ก็ถือว่าไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
ใช่
อ๋อ โอเคถือว่าไม่เยอะมากทุกคนแต่ว่า damage เขาก็น่าจะแรงแล้วคุ้มกับดาบที่แบบว่า
ใช่ใช่
craft ค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเราจะไปล่าฟาโลกันถามว่าทำไมเราถึงจะต้องไปล่าฟาโลด้วยแล้วกัน่นะฮะคือฟาโลเนี่ยเขาจะ drop
โคตรง่ายดาบอ่ะ ใช เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วใช่ป่าวะ
ไหน
แต่มันอยู่ใต้ดินว่ะ
ฟาโล ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
นี่ไงดูในแผนที่ดิ
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดแผนที่ก่อน
เออเปิด เลยซัดเลยเป็นกูซัดแล้ว
เปิดจุดเรดาร์ monster สิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรู
ใช่
อ๋อฟาโรโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วฟาโรอยู่ตรงนี้นี่
ขุด
นี่ฟาโรฟาโรอยู่ตรงนี้
ไหน เรารู้ได้ไงวะ
เออนี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ คือเราต้องการล่าฟาโรไว้ทุกคนคือเราต้องการล่ามันไปเรื่อยๆนะ
ใช่ มันจะไปอีกโลกหนึ่งได้เว้ย
นี่ ใช่เราจะไปอีกโลกหนึ่งได้
โอ้โหไม่รอเลยมึง
แต่ว่าฟาโร
<laughs> เออฟาโล มันบีป่าวะเฮ้ย
ฟาโร พี่มีท็อตป่ะ
เฮ้ย เออบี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 มี
มีดีซีท็อตป่ะ เออปักไม่ปัก
ปัก
เดี๋ยวฟาโร
เจ๊โอ
ว้าวฟาโร้
ยมันเปิดมามันเปิดจัดการ
นี่ไงฟาโรโอ้ยพี่เฟรม
เอ้ย
ชิบหายแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่คุณ ป้า โอ้โหฟาโรเออตีไปเลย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 เออซับไปก่อนซับไปก่อน
เอ้ย เออร้อย
พี่สังเกตว่าตรงหน้าผากของเขาเนี่ยมันจะเป็น
มึงกันร้อย
ทองนะทุกคนก็คือว่าตัวโอ้ยตัวนี้มันจะ
มันไม่ตายที่วะ ไอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
drop ทองเว้ยเฮ้ยมัน drop อะไร
อ๋อดอกทองเฮ้ยดอกอะไรอ่ะ
เศษผ้ามาด้วย นี่ได้มาเป็นเศษผ้าแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการที่หน้าผากของเขาก็คือแมลงตับเต่าเว้ยทุกคน
7,000 งงๆหรือว่าเราต้อง
คือแมลงตับเต่า
ดูก่อนไหมค่อยสู้
อะไรนะ
ดูก่อนค่อยสู้ดีไหมกันเราตาย
เออได้ คือเราต้องการเนี่ยมันคือแมลงตับเต่าเว้ยทุกคนแมลงตับเต่าคืออะไรคือตัวนี้ไอตัวเนี้ยคือตัวที่เราต้องการเว้ยเพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราไปอีกโลกหนึ่งได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอตัวเนี้ย
เออ แมงตับเต่า ใช่ อ๋อ
จะสามารถหาได้จากตัวนี้หรือเปล่านะ
อ้าว
เออไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะอย่างนั้นเพราะผมยังไม่เคยเห็นแมลงตับเต่าแหละหรือว่าเรายังสำรวจไม่เยอะก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค โอ้เอ้ยมีฟาโรห์อยู่ด้านข้างอีกว่ะ เอาวะเอาวะ
ใช่เหรออยู่ตรงไหนอยู่ไหน
นี่ นี่
ในฟาโร
ตรงเนี้ย
ฟาโรฟาโรทำไมกูมองไม่เห็นวะทำไมพี่มองเห็นวะ
เออมันเป็นสีดำๆอ่ะ
ไหน ไหนใช่เหรอไม่มี
น่าจะช่างมันเถอะ
ฟาโรแล้วทำไมกูไม่เห็นอะไรมันสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูก็เปิด
น่าจะตาย มันเห็น
ผมไม่เจอเนี่ยไม่เห็นมีฟาโรเลย
เนี่ยตรงนี้ก็บีเนี่ยตรงนี้ก็บีเนี่ย
ใช่เหรอ
นี่เนี่ยฝั่งเนี้ย
ไหนอะลองไปหาดิลองไปหาดิลองไปหาดิ
กลัวตาย
เอาจะกลัวทำไมเราวิ่งเข้าไปซัดเลยอะโธ่
กูย่าน เอ้
กลัวทำไม
ยเอ้ยเอ้ยเจ็บ
มีปะมีปะ
มันต้องลงไปอีกอ่ะลึกมากเลยเว้ยมันเป็นสีเทาๆเลยเว้ยแบบเหมือนบอกว่าลึกมาก
ใช่หรอมันอยู่ลึกเหรอ
ใช่
งั้นมันน่าจะอันตรายทุกคน
ใช่
เราต้องหานี่แหละไอ้แมลงตับเต่าไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอยู่หน้าผาฟาโรหน้าผากฟาโรหรือเปล่าอ่ะเออน่าจะต้องหาแบบนั้น
ใช่ เนี่ยเว็บลงขุดตรงเนี้ยเว็บขุดลงไปเลย
ไหนไหนไหน
เออขุดได้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยบินขึ้นมาก็ได้ใช้
ดูดิดูดิไหนไหน ไหนวะไหนวะ
เดี๋ยวตรงนี้แหละเออ
ตรงนี้เหรอ รัวๆนะรัวๆ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเจอมันใจเอ๋ตรงหน้าผมก็วาร์ปกลับบ้านนะแค่นั้นอ่ะ
<laughs> เอาชิบหายดิ
พี่ พี่พี่พี่
คงจะเหลือแค่อะไรไปไง
พี่ พี่มึงจะปักข้างนี่ทำไมเราโอเค
เอ้ย เฮ้ยมันจะไม่เห็นนี่คือเนี่ยตรงนี้เลย
ไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
อยู่ตรงไหนวะโอ้พลชี้เป้ามั่วปะเนี่ย
มันเดียมันอยู่แถวนี้เลย
โอ้โห ชี้เป้าบิดเอาท็อต
เฮ้ยนี่ไงไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ฟาโร
หน่อยท็อต อยู่นี่อยู่ท็อตหน่อยท็อตหน่อย
แป๊บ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 ระเบิดระเบิดไป ได้ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
come on เร็วๆเลยท็อตท็อตท็อต
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ท็อตท็อตเร็วๆมืดมืด
ไปอยู่ไปอยู่ ไปไหนวะไหนวะน่าจะอยู่ข้างล่างป่ะ
อยู่ตรงไหนวะ นั่นไงเจอแล้ว
โอ้ตายแล้ว
นั่นน่ะโอ้ยกูถุยน้ำลายใส่กูด้วย
ไอตัวนี้มันตีแรงอะ
<laughs> ใช่
เรา
ใช่ตัวนี้มันตีแรง
ต้องค่อยๆลงไปว่ะเราต้องค่อยๆลงไปว่ะโดดลงไปไม่ได้ ถ้าเป็นขั้นลงไปดิ
ดูค่อยๆ เราจะทำเป็น
บันได
พี่เอาท็อตมานี่เอาท็อตมานี่กูมืดอ่ะกูมืดเอาท็อตมานี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไป
ทิ้งมานี่ทิ้งมานี่โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เจ็บเจ็บทำไมต้องเป็นกู
เฮ้ยมันมีอะไรแดงๆก็ไม่รู้เนี่ยบนหัวมัน
ไหนใช่เออ
เนี่ย
อ๋อสี
โอ้
แดงอู้
ไป บินขึ้นไปบินขึ้นไปไปค่ะ
นึกว่าจะมีอะไรแจ่มมาทุ ไปดีกว่าไปขึ้นไปกันไป
กูนึกว่าจะดี
โธ่นึกว่าจะมีอะไรเดียมแจ่ม
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้ว โอ้ย
ตายมึงตาย
เฮ้ย
ตายมึงตาย
กูควบคุมไม่อยู่
กันทุกคนก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว
ใช่ครับผม
part หน้าบีเอฟจะขอไปหาของที่อยู่หน้าผากของฟาโรห์ก่อนละกันนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
หาให้ได้หาให้ได้
เขาจะ drop อยู่ตรงไหนนะทุกคนผมจะขอพยายามไปหาหน้าตรงหน้าผากของฟาโรห์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคือก็สวัสดีครับไปละเดี๋ยวขอไปตามล่าหาฟาโรห์ก่อน
ใช่ ใช่ครับผมรักกันเดอร์
เนี่ยเห็นไหมทุกคนไอ้แมลงป่องนี้ทำอะไรได้ไม่รู้อะแต่ว่าเราต้องบินเฮ้ยพี่ช่วยหาบินหาเนี่ยมัน
เดี๋ยวบินหาอยู่ดิ
กูขัดใจมากเลยมันบินช้าช้าแบบ slow อะแม่มดน้อยโดเรมี่คือแบบ
โอ้โหเหมือนเราเดิน
เหมือนกูเดินเลยอะแต่ว่าแบบแค่เดินบนอากาศอะแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีนะ
ดีกว่าเยอะเลยอะ
ใช่มันก็ยังดีกว่าไม่มีโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
บายกระปุ่ม